ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Overwatch 2 Beta นะครับผมก็คลิปนี้ไม่ได้ที่จะมา test เกี่ยวกับ Beta ของ Overwatch 2 นะครับแต่จะมาเล่าถึงความรู้สึกที่ได้เล่นเกี่ยวกับเกม Overwatch 2 Beta นะครับผมมางั้นเราไปเริ่มกันเลย คือผมต้องขอบอกก่อนนะว่าผมเล่นมาได้สักพักแล้วหลังเกี่ยวกับ Overwatch 2 เนี่ย Beta ซึ่ง ความรู้สึกของผมนะครับผมย้ำว่าความรู้สึกของผมแบบตัวโตๆเลย ก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Overwatch 2 อะท่านผู้ชม มันเรียกว่าเหมือนกับ patch มากกว่า คือ ผมไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือภาค 2 เลยดิ ไม่ครับผมรู้สึกว่ามันคือการ patch เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้าง ก็คือตัวละครเนี่ยก็คือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยท่านผู้ชม คือทั้ง skin เนี่ยผมจะไม่ว่าแล้วกันเพราะว่า skin เนี่ยคือ มันตายตัวอยู่แล้ว แต่วิธีการเล่นเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะ เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเลยสักนิดนึงเลย เดี๋ยวผม ทำคลิปตัวอย่างให้ดู มาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ผมเข้าไปฝึกซ้อมแล้วกันเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยว่ามันเหมือนเดิมยังไงเดี๋ยวผมจะยกแค่2ตัวละครก็คือตัวละครอย่าง ก็คืออย่างของแมคคลี แล้วก็ตัวละครอย่างไลฮาร์ดด้วยนะครับผมเดี๋ยวตัดไปช่วงนั้นเลย
To fill this saddle.
มาครับก็ อันนี้คือผมมาทดลองในห้อง ฝึกซ้อมเลยละกันเพราะว่าถ้าการไปเล่นจริงๆนี่ค่อนข้างจะยาก ที่หลักๆเนี่ยมันอาจจะเหมือนเดิมท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวควีนจังแรดมันนี่แหละจังแรดควีนนี่แหละแหม ก็คือมันต่างกันตรงที่ว่าอย่างแรก ของแมคคลีนี่ก็ จะค่อนข้างเหมือนเดิมแต่ว่า
Quit making yourself an easy target.
ค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะแรงขึ้นหน่อย หรือไม่แน่ว่ามันอาจจะแบบแรงอยู่แล้วก็ได้ ก็คือเรื่องเวลายิงก็ค่อนข้างที่จะโอเคแต่ ถ้าดูดีๆคือมันจะค่อนข้างลดเมื่อก่อนนี้ก็ตายเรียบร้อยแต่อันนี้คือจะไม่
You'll need more grit than that.
ตาย ส่วน skill E นั่นก็คือเป็นการปาแบบนี้
Stick with it.
เห็นไหมครับคือมันจะไม่ stun มันจะเป็นเหมือนแบบ ระเบิด sticky ที่ติดกับ เป้าหมายแล้วก็ จะระเบิดทีหลัง
Burn yourself.
เพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่า
You really underestimating me?
มัน พอเราเล่นเป็น
The old razzle.
แมคคลีเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าเขาค่อนข้างปรับให้แมคคลีนี่ไม่ได้เก่ง แต่ก็ไม่ได้อ่อนจนแบบว่าเอ้ยเล่นไม่ได้เลยส่วน ulti ของแมคคลีนี่
It's high noon.
Draw.
ท่านจะคิดว่าอาจจะเหมือนเดิมหรือ
Wide open.
มันก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าที่ต่างกันคือ
Right where it hurts.
ความที่แว่ <laughs> ละความเร็วในการใช้เตะค่อนข้างที่จะสำหรับผมมองว่า มันช้าลงนิดนึง หรือเร็วขึ้นเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่
Can't fuck that up.
โอ้โห
No shoes, no service.
มา ส่วนอีกตัวหนึ่งไลฮาร์ดนี่ไม่กันเลย
Together them strike them down.
คือไลฮาร์ดนี่ที่เห็นแน่ๆคือเลือดเพิ่มขึ้น แต่ชดเชยก็คือเกราะลดลง แล้วก็ปล่อยพลังแบบนี้ได้2ครั้งเลย ซึ่งสำหรับผมมองว่าดีนะ
Closer to victory.
แต่สิ่งที่ ค่อนข้างที่จะปรับก็คือนี่ ท่าพุ่งของไลฮาร์ด ปกติท่าพุ่งของไลฮาร์ดนี่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครแบบทั่วไปเดี๋ยวผมให้อย่างริปเปอร์แล้วกัน ริปเปอร์เลือดเยอะอยู่ ปึ๊บผมพุ่งปั๊บอ่ะไม่ตาย คือ ตอนผมเล่นอ่ะผมเจอท่าอย่างนี้ไลฮาร์ดไปผมตกใจเพราะว่าปกติ ด้วยความชินผมตาย แต่นี่คือผมยืนนิ่งไปสักประมาณ2วินาที แล้วผมก็ตายจริงๆเพราะคือมันแบบสับสนน่ะเพราะว่าปกติเวลาเราโดนปุ๊บเราจะ สีมองเท่งกันเลย ส่วนเรื่อง ulti นี่ก็ยังเหมือนเดิมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย มันก็เหมือนเดิมเพราะงั้นผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเหมือนภาค2แต่มันเหมือนการปรับ patch มากกว่า ที่มันไม่ต่างกันเลยมาออกไปเลยดีกว่า คลิป ก็ นับตั้งแต่จุดตรงนี้ไปผมจะพูดถึงข้อดีและข้อเสีย ของ Overwatch 2 Beta ที่ผมได้เจอนะครับ ย้ำตัวโตๆเลยว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้น เพราะงั้นก็คือหากท่านผู้ชมคิดว่าเอ้ยตรงที่ผมพูดมันไม่น่าใช่มันแบบไม่มีข้อโต้เถียงก็สามารถที่จะ พิมพ์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านตลอดนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อ่าน นะครับผมมา ก็ไปเริ่มกันเลยก็คือข้อดีของภาค2เนี่ยอย่างแรกคือเรื่อง skin ผม ชอบ skin ของภาค2นะ skin ของ คลาสสิก2เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ผมชอบนะผมชอบเพราะว่า skin ปกติผมไม่ค่อยได้แตะเลย skin ของพวกตัวละครต่างๆเนี่ย skin คลาสสิกแต่พอเป็นภาค2ผมเห็นหลายตัวแล้วเฮ้ยผมชอบเลย โดยเฉพาะกินจินี่ผมชอบมากนะ ถึงแม้มันคือการใส่เสื้อเฉยแต่มันรู้สึกว่าดีกว่าร่างนี้แล้วกันล่ะ ท่านผู้ชมดูสิมันคือร่าง แบบเอาตรงๆครับทุเรศอะสำหรับผมนะ แต่พอมันเป็นแบบนี้ใส่ชุดหน่อยอะไรเงี้ยมันดูโอเคเลย ถือว่ายอดเยี่ยม แต่ก็ยกเป็นบางตัวละครที่รู้สึกว่าไม่ชอบอะ แค่ของอาจจะเป็นเมอร์ซี่ที่ไว้ผมสั้นนิดหน่อยแล้วก็ แล้วก็แบบชุดอาจจะไฮเทคขึ้น แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบทรงผม เมอร์ซี่ของชุดนี้เท่าไหร่ ส่วนของลูซิโอนี่ก็ อายุเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยแหละเหมือนผ่านไปหลายปีพอควร ก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นข้อดี แล้วข้อดีข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ บางตัวละครได้รับ buff ให้ดีขึ้น ก็อย่างเช่น ซอมบ้านี่ ได้ buff ให้ดีขึ้นเลยเดี๋ยว เช่นเคยเดี๋ยวผมจะพาไป test แล้วกันว่าซอมบ้านี่ มันรับแบบเยอะขึ้นยังไง ไปกันเลย มาก็กลับมาที่ห้องแห่งการซ้อมเหมือนเดิม แน่นอนก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะไม่เข้าไป test ละกัน เพราะว่ากว่าจะได้ test เนี่ยมันก็นานพอสมควร อย่างที่โดน buff เนี่ยซอมบ้าเนี่ยก็คือเรื่องของการ hack ซอมบ้านี่พอ hack แล้วจะเหมือนจะได้รับเหมือนเซนเจต้าระดับหนึ่ง ตรงที่ว่า ปกติ เวลาที่ซอมบ้า hack เฉยๆอ่ะจะแค่ทำให้ศัตรู คนนั้นอ่ะเหมือนแค่ ติด สถานะไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่พอมาเป็นภาค2เขา buff ให้ซอมบ้าเนี่ย สามารถที่จะแบบพอ hack สำเร็จปุ๊บจะทำให้ เรียกว่าโจมตีแรงขึ้นเดี๋ยวผมลองหย่องกันซะงั้นแหม อย่างซาเลียแล้วกันผมยิงประมาณนี้ นี่หมุดแม็กก็จะได้ประมาณเกือบตาย
No, carnala.
อันนี้ผมไม่ได้ยิงตรงหัวนะแล้วพอแฮก อันนี้ท่านผู้ชมเห็นคือมันเป็นเหมือนแบบเซนเจต้านิดๆคือเหมือนใส่ลูกสีดำไปแล้วก็ทำให้ ตัวละครเนี่ย แต่ว่ามันจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น แล้วพอใช้ ulti
Apagando las luces.
เลือดจะหาย ไป
Guardian will be so disappointed.
ราวๆ 40% เพราะงั้นเลยทำให้ ดีมากๆเวลาใครที่เล่นซอมบ้าเนี่ยแล้วก็ เรื่องการแฮ็กเหมือนกัน ปกตินี่คืออันนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ถ้าเกิดว่ามันแฮ็กสำเร็จเนี่ยก็จะลดแค่4จากปกติ5สมมติว่าถ้าผม โดนโจมตีโดยที่กำลังโดนแฮกกำลังแฮกงี้ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะ มันก็จะแค่
Caeré tan fácil.
เป็น4 ถ้าผมจำไม่ผิดเวลาโดนแฮกมันจะเป็น5ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Mucho mejor.
เพราะงั้นผมมองว่าซอมบ้านี่ถือว่าโดน buff ขึ้นพอควรเลย แล้วอย่างตัวละครที่โดน nerf แบบที่ผมเห็นชัดเจนนะที่สุดก็คือเหมย
Come on, Snowball. They need our help.
เหมยนี่โดนเรียกว่าโดน nerf พอสมควร ปกติเวลาที่เราเล่นเหมยเนี่ยเวลาเราเล่นปุ๊บเรากดแช่ คลิกซ้ายแช่อย่างนี้ จากที่ท่านผู้ชมเห็น คือปกติมันจะแช่แข็งนะ แต่อันนี้คือไม่แช่แข็งเลย ก็คือรู้เลยว่าเป็นการที่จะ เรียกว่า nerf ตัวเหมยพอสมควร ซึ่ง แล้วถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าถามว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้น จะแช่แข็งได้ไง ก็ต้องใช้ ulti สถานเดียว
不许走！
เห็นไหมครับ มันต้องใช้ ulti สถานเดียวเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะแช่แข็งศัตรูได้ ซึ่งผมมองว่ามันก็ดีนะสำหรับคนที่แบบเจอเหมยแล้วโดนแช่แข็งตลอดเวลาเนี่ย แต่ตัวอื่นก็จะมีโดน buff โดน nerf อยู่หลายตัวละครเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่า มันดีแค่ไหนนะครับนะ อย่างบัชชั่นนี่ก็ โดนเรียกว่าผมใช้คำว่า skill เนี้ย โดน buff นะ แต่ ulti คือไม่โดน buff เลย ชึบมา ปื๊บมา ชึบ ปับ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 เพราะว่ามันเหมือนแบบเขามองเห็นแล้วล่ะว่า ไม่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ดิต้องเรียกว่าผู้เล่นทั้งหมดที่เล่นบัชชั่นเนี่ยคือ จะแบบว่ายืนอยู่ตรงเดี่ยวมากไม่ค่อยไปไหน ส่วน ulti ปึ๊บ เป็นเนี่ยคือ ulti ของ บัชชั่นนี่ผมมองว่าเขาค่อนข้าง nerf ลงเพราะว่า ปกติบัชชั่นน่ะถ้าเป็น ulti ของในเกมหลักเนี่ย ไม่ใช่ในเกมหลักสิแล้วว่าในเกมภาคแรกมันจะแค่เป็นป้อมปืนแล้วยิงเฉยๆ ซึ่งก็ damage ก็แรงอยู่พอสมควรนะ แต่พอเขาปรับเป็นเหมือนปืนครกเงี้ย ยิงได้แค่2นัดด้วยนั่นหมายความว่า บัชชั่นจะโดนเก็บได้ง่ายมากเมื่อใช้ ulti เพราะงั้น สำหรับผมเลยมองว่าบัชชั่นนี่ เหมือนโดน buff แต่ก็โดน nerf เหมือนกัน อย่าง skill ในการซ่อมแซมตัวเองของบัชชั่นก็จะถูกแทนที่ด้วยการยิงเรียกว่า rocket แล้วกัน rocket launcher ก็ผมเลยมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ปรับให้หลายตัวละคร ให้มัน nerf แล้วก็ให้มัน buff ด้วย อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ แต่บางตัวก็แทบไม่ได้โดน buff โดน nerf อะไรเลย อย่างที่ผมเห็นนี่ก็คือเกนจินี่แหละที่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
平和は訪れよう。
เพราะจริงๆเกนจิมันก็แทบไม่ต้อง buff หรือแบบ nerf เลยเพราะแค่นี้ก็โกงอยู่ละ ไหนจะเป็นตัวละครต่างๆที่ค่อนข้างรู้สึกว่าเหมือนเดิมอย่างเมอร์ซี่ก็เหมือนกัน หรือเซนเดต้า หรือแอนนาก็ด้วย เพราะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่างอะ
I will not leave a broken world behind.
ชึบ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกข้อที่3เนี่ย ก็คือเรื่องของ ulti ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าว ulti มันยังไงล่ะเมื่อกี้ผมยังบอกเลยว่าบางตัวมันโดน nerf นี่ คือต้องบอกเลยนะว่า ผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเพิ่มเร็วนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มเร็วยังไงก็ไม่รู้
Don't worry, I'll be right behind you.
เดี๋ยวผมเป็นสาย damage ดีกว่า คือมันเพิ่มเร็วเท่าที่ผมดูเนี่ย มันไม่ได้แบบเพิ่มช้าเพิ่มละทีนิดเพิ่มละแบบนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มันก็ไม่ได้แบบช้าจนเกินไปบางตัวก็เร็วเลยแบบ กลัวแบบไม่ได้ใช้ ulti เหรอ นี่ท่านผู้ชมจะเห็น ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ สิถ้าไม่เห็นนี่ก็เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกัน ก็คือจะเห็นได้ว่าพอผมเนี่ย ไปสู่ระดับหนึ่งละ เนี่ยเมื่อกี้กินจิผม ulti อยู่ที่3เกรด ulti ผมเนี่ยอยู่ที่30นะ แต่ว่า พอผม ไปเปลี่ยนตัวละครปั๊บ มันก็กลับมาที่30เหมือนเดิมคือนี่ผมชอบมากนะ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย พอเราตายปุ๊บ แล้วคือพอเราเปลี่ยนตัวละครเราจะทำให้แบบ ulti ยังอยู่นะจะได้ต่อยอดเลยอย่างผมอย่าง Reaper เมื่อกี้ผมเปลี่ยนมาเป็น Soldier นี่ครับ
Time to clean it up.
มันจะไม่หายไปมันจะแบบไม่ได้อยู่เต็มนะท่านผู้ชมแต่มันก็จะไม่หายไปหมดเหมือนกัน มันจะหายไป ราวๆ ก็คือให้พอแบบเก็บหน่อย ไม่ใช่แบบ พอเราเปลี่ยนตัวละครปุ๊บแล้วเรากลับมาใช้อีกตัวหนึ่งแล้วไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็แบบโกงไป ซึ่งผมมองว่ามันดีนะเพราะภาคแรกนี่โอ้โหบางครั้งผม ulti เต็ม เต็มแล้ว พอเล่นปุ๊บเนี่ย พอผมไปเปลี่ยนตัวละครปุ๊บ เพราะตอนนั้นผมแบบเอ้ย ulti ตัวนี้ไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ ไปเปลี่ยนแล้วสุดท้ายผมก็ต้องเสียเกรด ulti ไปอันนี้ก็ค่อนข้างชอบถึงแม้มันจะให้แค่30ให้แค่30เถอะหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวละครเนี่ย แต่ผมก็ยังมองว่ามันโอเคอยู่ดี เพราะงั้นถือว่าเป็นข้อดีที่ผมชอบมากที่สุดในบรรดาข้อที่ผ่านมาถึงแม้จะมีแค่2ข้อเถอะ ส่วนข้อดีอื่นๆนี่ผมยังไม่ค่อยเจอมากนะ ที่เจอหลักๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องการหาห้อง อาจจะเพราะว่ามันจึงเป็นช่วง beta คนเลยไม่ค่อยเล่นเยอะ ก็เลยสามารถหาห้องได้ง่าย ได้ค่อนข้างง่ายเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีระดับหนึ่งเพราะว่าในเวอร์ชันของภาคแรกนี่กว่าผมจะหาห้อง ที่ไม่ใช่ของแท้งผมหาใช้อย่างต่ำคือ5นาที สูงที่สุดเท่าที่เคยหาเนี่ยคือล่อไปชั่วโมงกว่าๆก็ยังหาไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่ามันดีละที่เขาอาจจะปรับด้วย นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีละ แหม มา นี่คือประมาณข้อดีที่ผมหาเจอนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยมีข้อดีตรงนี้ที่ผมพลาดไปก็สามารถเม้นลงใต้คลิปนี้ได้เลย ไปครับเราก็จะสู่ข้อเสียกันเลย ข้อเสียข้อแรกคือเรื่องความเสถียรของเกม เกมยังไม่มีความเสถียรมาก คืออาจจะเพราะว่ามันเป็นช่วง beta ด้วยแหละ เลยทำให้ความเสถียรของเกมนั้น มันเลยค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร ก็คืออย่าง footage บาง footage ที่ผมไม่ได้อัดมาเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คือบางครั้งผมเล่นอยู่ปั๊บปั๊บโอ้โห คนหลุดห้อง ถ้าหลุดแค่ประมาณคนสองคน อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจ แต่อันนี้มี5คน แต่หลุดไปถึง4คน3ถึง4คน ซึ่งผมมองว่าแย่ แย่มาก ก็คืออาจจะเพราะว่าเป็นช่วง beta ผมเลยแบบพอหยวนๆให้ได้ ส่วนข้อที่2เนี่ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอีกแล้ว นะครับ คือผมมองว่า5ต่อ5เนี่ยนะ โคตรเหงาเลยครับผู้ชม คือท่านผู้ชมลองคิดสิ5ต่อ5สำหรับผมผมมองว่ามันเหงาเหงานะ เวลา map บาง map ที่ผมเล่นแล้วมันรู้สึกเหงามากอะ แล้วอย่างคือ จริงอยู่ที่ว่าพอเอาแท้งออกไปหนึ่งคน มันจะทำให้เกมอาจจะดีขึ้นแต่ว่าสำหรับผมนะ ผมมองว่าคือพวก support เนี่ยค่อนข้างที่ต้องทำงานนิดนึง เพราะว่า บางตัวละครเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมเลย ก็เลยยังคิดว่าโหอีกนานอยู่พอควรกว่าจะเปลี่ยนแปลงให้แบบเหมือนเดิม ให้มันแบบเข้าได้เข้าเข็มหรือ ผมอาจจะต้องชินเลยก็ได้ เพราะตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมยังกลับมาเล่นภาคแรกมากกว่าภาค2อีก คือผมเข้าภาค2แบบ พอมาเล่นแบบเรื่อยๆเพื่อให้แบบชินกับระบบนิดนึง แต่สุดท้ายก็ยังไม่ค่อยชินยังฟังตัวละครที่เปลี่ยนท่าทางไปเลยก็ค่อนข้างที่จะ แปลกแปลกใหม่นะสำหรับผม พอเล่นกลับมาเล่นทีก็รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ย แต่ก็ต้องมาเรียนรู้กันไปนะครับมา แล้วข้อ3เนี่ย เป็นข้อที่เอาตามตรงนะมันเป็นปัญหาที่เรียกว่าเจอกันได้บ่อยๆสำหรับเกมแนว มาใหม่นะครับ เกมออนไลน์แนวมาใหม่คือ ความ balance ของตัวละคร ความ balance ของตัวละครเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่า สองตัวละครที่มาใหม่นี่คืออย่าง Queen Junkrat แล้วก็ไอเนี่ย โซเจร่าเนี่ย เอาเรียกว่าผมขอเรียกว่าเป็นโซเจอร์เวอร์ชันผู้หญิงแล้วกัน เพราะมันก็คือ โซเจอร์เวอร์ชันผู้หญิงนี่แหละ คือถามว่ามัน balance ไหมผมบอกเลยว่าไม่ ตอนนี้คือไม่ balance อย่างแรง คือผมอ่ะเล่นมาหลายรอบแล้ว ผมเจอ Junkrat Queen แล้วคือคนที่เล่น Junkrat Queen เป็นปุ๊บ ไม่เชิงว่าต้องเล่นเป็น แค่จับปุ๊บ แล้วรู้ว่า Junkrat Queen มีความสามารถยังไง เล่นยังไงปุ๊บ คุณเก่งได้เลย อันนี้เรื่องจริงเลย ผมเจอมาแล้วกับตัว ประมาณ5 map นี่ผมเจอ Queen Junkrat ประมาณ3ถึง4หรือแมตช์ด้วย หรืออย่าง Soldier เวอร์ชันผู้หญิงนี่อันนี้ผมก็เจอนะแต่จะไม่เจอบ่อยเท่ากับ Junkrat Queen เพราะมันไม่ได้เล่นยากมันแค่แบบเป็นเหมือนสายแบบ ยังไงสไลด์ไปหาศัตรู ก็เลยรู้สึกว่าความ balance ของตัวละครนี่ยังต้องรออีกพักใหญ่เลยกว่าเขาจะ balance ให้มันเสร็จ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ผมก็จะเป็นเรื่องแบบยิบย่อยแบบข้อเสียคืออย่างเช่นเขาตัดเรื่องระบบของเลเวลออกไปซึ่งผมบอกว่า มันก็ดีในระดับหนึ่งแต่มันก็ มีข้อเสียด้วยเหมือนกัน คือข้อดี มันทำให้เวลาที่เราไปเล่นกับคนอื่นนะเราจะไม่รู้สึกกดดัน คือสมมติว่าผมอยู่ที่ เลเวลของผมเนี่ยอยู่ที่ทองแดงแต่ คนที่เล่นกับผมอ่ะ อยู่ที่แบบ อาจจะทองแดงแต่เป็น1ดาว2ดาวอะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ ทองแดงแบบเริ่มต้นก็คือเลเวล1เลเวล2อะไรเงี้ย เพราะงั้นคือมันจะเหมือนเราต้องแบกรับความคาดหวังของคนที่มาเล่นด้วยเพราะว่าเฮ้ยเขาเห็นว่าเฮ้ยเราเลเวลสูงอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้าง toxic พอสมควร แต่พอเอาเลเวลออกไปคือเราจะเหมือนได้ยก ความเอาความ ยังไงดีล่ะ ความหวังออกละกันเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราเล่นแค่ไหน แต่ข้อเสียก็คือมันก็มาจากเมื่อกี้ที่ผมพูดว่า เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเขาเลเวลเท่าไหร่ มันเลยทำให้เราคาดเดายากแล้วว่าคนนั้นเขาเล่นมานานแค่ไหน คือ มันคล้ายกับการลง rank ที่ เวลามันโชว์ปุ๊บมันจะโชว์แบบแค่ทองแดงมี4ดาว2ดาวหรือเงินทอง diamond 2-3 ดาวอะไรก็ว่าไปแต่มันจะไม่บอกเลเวล แต่เรารู้ว่าเฮ้ยคนนี้โหดแน่ แต่พอมันเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ค่อนข้างที่จะลำบากพอควร เพราะงั้นผมเลยมองว่าเกมนี้ ถ้าเกิดว่า มันเปิดตัวจริงๆเอ้ย แหม เดี๋ยวขออีกข้อหนึ่งคือข้อที่ผมได้ยินมาแบบน่าผู้ชมน่าจะได้ยินมากันพอสมควรแหละคือเรื่องของ การที่ว่าเขาพอเขาเปิดภาค2ปั๊บภาคแรกจะถูก ปิดทันทีอันนี้ผมมองว่าเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วท่านผู้ชม คือท่านผู้ชมลองคิดดูนะสมมติว่าภาค2มันแย่ เหมือนไซเบอร์พังอ่ะผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดภาพชัดเจนอ่ะมันแย่ bug เยอะมากๆ bug เยอะแบบสุดๆอะไรเงี้ย bug เยอะนู่นเกมไม่เสถียรอย่างมากตัวละครบางตัวโหดเกินไปตัวละครบางตัว nerf ซะน่าเกลียดอะไรเงี้ย พอคนจะกลับเป็นภาคแรกอ้าวแย่ละอะไรเงี้ย คือผมมองว่าเขาวางแผนมาแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น ตัวละครเนี่ยเอ้ยเราจะเล่นภาค2เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่า มันไม่ดีอย่างที่เราคิด เราจะกลับไปเล่นภาคหนึ่งไม่ได้ เพราะเขาวางแผนไว้แล้วว่า ถ้าคุณอยากเล่น Overwatch คุณก็ต้องเล่นภาค2สถานเดียวเท่านั้นจนกว่ามันจะดีขึ้น แหม ก็คงน่าจะไม่มีอะไรครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมไม่ได้ เอามาตรฐานแบบดีขนาดนั้นมาวัด แต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีการ ปรับปรุงอีกเยอะพอสมควรในการที่จะทำให้เกมสมบูรณ์ขึ้น แต่อย่างที่บอกตอนนี้ยังเป็นแค่ช่วง beta เพราะงั้นกว่าตัวเกมเต็มจะเปิดก็จะ วันที่น่าจะ 4 ตุลาแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เช่นเคยหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่าตรงไหนที่บอกที่ไม่เห็นด้วยกับผม หรือมีข้อโต้แย้งก็สามารถที่จะเม้นลงใต้คลิปนี้ได้เลย ผมรับฟังแล้วก็อ่านตลอดนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร แล้วเล่นเกมอะไรเอ้ยสลับมาแล้วคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไร และทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อน ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ